นี่ ยังรอ
สวัสดีครับนานาทุกคน วันนี้ผมมาตกปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยา จะได้ปลาอะไรไปติดตามผลงานได้เลยนะครับ
พูดมาเถอะ มาถาม <laughs> ไป ขับเรือรอเลยนะครับนี่ ซ้ายซ้าย ตรงตรง
นี่อะไร
อ๋อ อ่ะ ยก โอ้โห ตอบโจทย์แล้วครับ
มาแล้ว
มาดูที่ปลาอะไร
ปลาอะไร
โอ้ ถือดิ นี่ ไอ้หนู จัดไป
เสือพ่นน้ำเจ้าพระยาครับ
รอเลยอ่ะ มาเอ้าเยอะๆเลยค่อยๆเล่น
อุ้ย
อ้าว
นี่ครับ
โอ้มาอีกตัวแล้วตัวใหญ่เสือพ่นน้ำตอบโจทย์อีกแล้วครับ นี
เสือ่พ่นน้ำครับ
ไม่เคยพลาดถ่ายรูปหน่อย
เสือแม่น้ำเจ้าพระยาตัวที่สองครับ
เอาใหม่ปลาอะไร
น้ำเจ้าพระยาครับ จำใครจำเลย
อ้าวมาอีกแล้ว
ตัวที่สามครับแต่ว่าตัวเล็กกว่านิดนึง
ตบเด็ก โอเคสวยงามครับผม อะไรครับ
ครับ
อะไร อ๋อ อาโหอีกแล้ว อย่างเดียวเลย เอาตักเปล่า <laughs> เอาอีกแล้ว แกแหอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพ่นน้ำอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วครับ โอเครอเลย โอ้
นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา
รออีกแล้ว
<coughs>
รับแขกเรื่อยเลยโอเคปลด โอ้ ปลด
ไม่มีใครถือได้
ไป โอ้โหเคาะเทพเลยนะจึก โอ้ ไป อ้าวโอ้ เออ <laughs> ปล่อยสายมา ปล่อยแล้วรอบอ่ะ มีปลาชนิดแล้วครับ โอ้ อ้าวถือ นี่กระแห เต็มคำไปเลย
แหทองเจ้าพระยาครับ
รอด ปลาอะไรวะเนี่ย เอาเยอะเฮ้ยหมุนไอเบรกหน่อยเบรกหน่อย เบรกหน่อย ปลาอะไร โอ้โห ตัวใหญ่ เดี๋ยวยก เดินไปหน้าหน่อย เดินไปข้างหน้าหน่อย เดินไปข้างหน้าหน่อยครับ อย่างโง่ครับอย่างโง่ครับ ไม่โง่นะครับ
เร็วๆมันจะหลุดแล้ว
เต็มคำเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์ โอ้ยยักษ์
เฮ้ยมีแค่คนคุยอย่า
นี่ครับ
อันนี้ยิ้มยิ้มยิ้มแสดง
พึ่ง
ลมมากินข้าวครับ
ว่ามีอ่ะ แสดงว่ามีอ่ะ
ว่า เอาก็ยังถ้าเปิดตัวพร้อมเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะบอกทันที
มี แค่เพื่อนสนิทบอกงี้ เราเป็นแค่เพื่อนสนิทกันอยู่ตอนนี้
มี FC นะครับเนี่ย FC FC FC
สีไว้เราไปติดตามเธอเธอมีอะไรมีเฟซ
โอ้ไปซะไกลเลยดู ได้ปลาแดงใต้สะพาน
ตีไปตรงเนี้ยติดนะ
แน่นอนเลยดูปลาแดงนี่ โอ้ฝีมือเขาละรอดครับโอ้โห ดูสุดยอดเขาละรอดแล้วแน่นอน ไม่วางลืมว่า
อุ้ยนั่นนี่ปลาอยู่นั่นน่ะ ที่ว่าได้ปลา